ลนดเ้อจุดพิเศษของมูบานแห่งนี้น้องพี่น้องนะก็คือเราเข่าหนี่มูในมูบานของเพิ่นคือนชิบวดตังไว้กลางบัณนาะนี่เนาะบอลชายหนำของเพิ่นพี่น้องตัวนี้ก็ออกเยอะน้องพี่น้องนะแต่ว่ามันออกน้อยหน่อยหน่นี่พี่น้องดูบังหนำ สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องโอส้สุขสุขคนอีกตึมเส้นเก่าเส้นเคยเนาะกะพอดีมื้อนี้พวกเฮามีโอกาสได้ขึ้นมาลินอยู่ทางดอยนี่ละ่นะเนาะเป็นหมู่บ้านที่ว่าอยู่ทางดอยก็เลยว่าอยากสิมาเลาะไายบรรยากาศอยู่ภายในหมู่บ้านนี่แหละให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องได้เบิง่งได้ชมเนาะกับ่ฮู้ว่ามื้อนี้นี่เฮาสิเจอแม่หยังเดียหรือว่ามันสิมีแม่หยังที่ว่าเป็นตาประทับใจนะเนาะ การชิบแตนเนอร์ใดกันเดียวเข้าไปเบิ้งพร้อมๆกันนะพี่น้องเนาะนี่นะพี่น้องเนาะกะตัวนี้ก็คือเป็นบรรยากาศอยู่ภายในหมู่บ้านคือตัวนี้เป็นบ้านเวียงคำน้อยเนาะก็คือเป็นหมู่บ้านที่ว่าตั้งอยู่กลางดอยเลยแหละห่างจากตัวเมืองกับพวกไกนะ่เนาะประมาณอยู่อ่าสี่ห้ากิโลนี่แหละเนาะที่ตั้งของหมู่บ้านก็คือชีอยู่เป็นสันผู้แบบนี้เนาะแล้วก็ หอมหอบไปโดยผู้อมหอบไปโด,ยป,ดยป้า้อ,อมหอบไปโดยธรรมชาตินะพี่น้องนะกะอยูเราสบายใจพี่น้องนะเลี๋ยวไปทางเดก็มีแต่สีเขียวแล้วกะ็จุดพิเศษของมูบานแห่งนี้นะพี่น้องนะก็คือ,อที่อยู่ทั้งหลังแหลนะเนาะก็คือเป็นเราเข่าคือเราเข่านี่มูในหมูบานของเพิ่นขึ้นซบ่ตัง้งไว้กลางบานเนาะเพิ่นซิมาตัางรวมกันยุนอกบ้านจังซีกับบุพ่าถูกครอบครัวเพิ่นมาตัางแบบนี่บอเนานะ แต่ว่าเท่าที่สังเกตก็คือมีลายลังอยู่นะพี่น้องเนาะตัวนี้ก็คือเป็นเราเข่าของเพิ่นพี่น้องก็มีลายลางนะังเนาะนี่เรียนกันเสือบเรือตามแค้มทางนี่ก็คือเป็นเราเข่าของเพิ่นเมดพี่น้องนะนในช่วงก่อนนะที่ว่าข้าพเจ้าเด้ท้ายใหกักบรรดาพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกมีหลายๆคนเนาะได้คอมเมนต์เข้ามาว่า เอาเราเข่าไว้นอกแบบนี้ไว้นอกบานแบบนี้สิบุถึอขโมยบ่สิบถึงหลักบ่เนาะคือแบบโดยอดชุนนะ่นใยเนาะคนอยู่บ้านเฮากะ่อนขางจะซื่อซั์เป็นที่สุดอัะนะพี่น้องเนาะคือแบบตังคนกับตังเฮ็ดตางคนกับตังห,ตตง,บตงหาแลวกะหักซากะรักซาของไัยของลาวนาะกะับโคอยชี้ยุงเกี่ยวกับของกันเนาะเป็นกันเลยเฮ็ดแบบนี้ได้เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็พอดีเนาะ ตอนที่เข้ามานี่ก็พอดีมาพ่อกับไอ้คนหนึ่งเพิ่นกําลังตีผ้าอยู่เนาะก็เลยว่ายักท้ายวิธีอาบแบบพื้นบานตัวนี้แหละให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องเด็เบิ่งเด็ชมเนาะอันนี้ก็คือไอ้เพิน่นที่กี่เข้าก็เขามาล้มกับไอ้คนไหนหนึ่งอนะไรเลยเนาะอ่ะ,ะดูนี่ก็คือเป็นรฤดูทางขั้วทางซวนเนาะอยู่บ้านเฮากะเริ่มตีผ้าตีมีดพี่น้อง เกียมส์สิอ๋อ,อกเวียร์ออกการเพื่อนละ่ะนี่มันนี่เพื่อนกะตีแต่ยี่นี่สองสามอันเนะาอะอแล้วแล้วบินี่แล้วอ่า <laughs> มืัอนี่นี่แล้วแล้วนะพี่น้องเนาะอ่ะาเมื่อใดเห็นนี่ตอนนี้ก็คือเป็นเครื่องอ่าเป่าลมเนาะเครื่องเป่าลมอ่าให้ฐานตัวนี้เนี่ยมันมีอ่าไฟมีเสื่อเพลิงหันเพื่อที่ว่าสิใสความหอนมันหันไป เห็ดห้เล็กหันห้อนเลยกะเอามาตีเยอะตัวนี้นะพี่น้องนะช่วงเชียร์เข้ามาก็คือเป็นช่วงขอนขางเจ้าเศร้าๆเนาะ เศร้าบาดเปนกะกำลังพากันออกไปเวียกไปการพี่นอ้องนะตอนนี้ก็คือเป็นบรรยากาศยุดใจกลางหมู่บ้านตอนนี้นะพี่นอนะ้องนะเศร้าบาดอยู่ในเขตบ้านเฮานีนาน่็กำลังพากันไปเวียกไปการเนาะเวลาพ่นออกไปเวียกก็คือที่มีแบบนี้แหลนะเนาะมีตุกหอยแอวอันนึงไปตักน้ำเผ่อเมื่อลำเปลำ <laughs> โอเคนะท่านผู้ชมก็ตอนนี้เข้ากับไม้ยูที่ตัวกลางมูบาลแล้วเนาะแล้วก็พอดีเห็นเขาเจ้าหันตำเข่าเนาะเดี๋ยวเข้าชิเข่าไปเบิ้ลว่าเพิ่นตำนี่ตำกันยังไงเนาะเป็นนี่มีชีพต่างแดนต่างแก่เราแก่แก่เยอะนาะก็พอดีเข้ามาซาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นตำแล้วก่อนตัวนี้ก็คือเป็นเข่าที่เพิ่นตำมอกมาพี่น้องเนาะอ่านี่ ตัวน,นี้นี่เท่าที่ชามเท่าที่อู่ที่ล่มเพิ่นก็คือต um ่ำใส้หล่อไห้เนาะก็เท่าที่เห่าเข่ามาเนาะอยู่หลายๆเฮือนเพิ่นกับซิมีแบบนี้ล้อมเป็นคอกตัวน,นี้แหละเนาะเดี๋ยวเข้าไปเบิ้งว่าทางในมันชิแมนยังนะพี่น้องเนาะอ่านี่พี่น้องเนาะคือเป็นเบียร์มเพชรเนาะถ้าหากว่าเบิ้งบุฟเฟตพี่น้องเพราะว่าฤดูนี่ก็เป็นฤดูที่ว่าเพิ่นกำลังสิเริ่มตน้น อาปุ๊กฟังนะ็กือเึ็ดให้ใหดหั่วให้สวนของเพื่อนละเพื่อนก็นเลยกะเกียมเป็นเบี่ยมักเพชรหรือว่าเป็นเบี่ยมยังต่างๆนเนาะเกียมไว้ปุ๊กอยู่ในห้วในสวนของเพื่อนพี่น้อง <c oughs> ตัวนี้นี่เป็นมักเพชรเนาะทั้งหมดเลยพี่น้องนะ <c oughs> ลายๆเฮือนนอกกที่มีแบบนี้พี่น้อง <c oughs> อ่าอนนี้ก็มีนะพี่น้องนะเก <c oughs> ือบทุกเฮือนเกิดขึ้นที่มีอ่าเป็นค <c oughs> อกแบบนี่แหละย่ตนาเฮือนนะอันนั้นก็มีอันพุ่นกับมีพี่น้อง ลายลังก็คือชิมีหมดนี่ม,มันเด้อคดีเฮามาแล้วก็เห็นน้องคนหนึ่งน้องกำลังหลับผ่าอยู่นั่งหลับผ่าใช่ไหมเห็นอย่างน่ะระวังบาดมือด้วยน่ะอายนะพี่น้องเนาะ กับผู้ผู้เป็นยังพี่น้องแบบเด็กน่อยบานเท่านี่เวลาเห็นกล่องนี่ค่อนข้าง,งจะอายเนาะคือแบบเห็ดตัวบัตึกตัวบิดตัวเบี้ยวแล้วนะพี่น้องเนาะนี่โอ้ยโอ oh, คอยคอยคอย,คอย,ค,อยคอยนะเข้ามาแล้วก็เห็นน้องๆพ่นพากันแตนะ่งรถเนาะนี่โอ้แต่งเองเลยเนาะรถของพ่นพี่น้องระวังได้หน่อย ถ้าใช้มือนี่เดีเจ็บเด้โอ้พี่น้องเนี่ยรถเพิ่นในปฐมประธานขนาดน,นเนาะตอนนีเน้เอามายังเห็ดนี่อันนี้ <c oughs> เกิร์อืนะนะต่อรอมัน,นเพิ่นเอาเป็นเกิรนะ์เนะเกิร์ฟกามาดาวพี่น้องยี่ห้อดังเลยแหละ <c oughs> หลังจากที่ว่ามันขาดมันนั่นแล้วเนาะแล้วก็เพิ่นก็นเอามาตัด แบบเป็นลักษณะมนๆให้มันเป็นแบบคึ้ตินรถเนี่ยนะแล้วก็หาแกนหานั้นมาใช้เป็นรถของลินน้องเพ่น้องเนาะน้องพันเฮ็ดเองเนี่ยโอ้ความสามารถเนี่ล้นเรือเนาะง่ายมากเนี่ยผลิตหุ่นยนต์ได้ได้เจ้าเนี่ยนี่เพื่อนเราไล่คนเนาะมันล้มปั้มไฟเนี่แมนมัดนี่ยิ้มโอ้เงียบเงยบเงเป็นยิ้มเป็นล้อเด้ เน่น้าให้นางนะความสุขของเด็กน้อยบ้านเฮาพี่น้องก็คือการได้ลินรถแบบนี้แหละน้าแล้วก็เท่าที่ถามน้องที่กี่นะั้นลดโตที่เพิ่นแปลงฮะน,น่ะคือเพิ่นแปลงไว้ทั้งลินแล้วก็ได้ทั้งขนนำเนาะนี่คือดังท,งที่น้องเพิ่นเ็ดนั่นแหละไปเลยเปนเลยนี่เนาะกระิไปแบบนี้แหละเอานำใส่แล้วก็อยู่ไปพี่น้อง กบพอดีห้ามาล้าก็เห็นเด็กน้อยกลุ่มหนึ่งนะเพิ่นกำลังสิพากันไปตักน้ำกันเลยว่าสิพาบรรดาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ้งน้ำกันว่าเพิ่นสีตักน้ำยู่ใส่ล้วก็ตักกันจังไดเนาะมีคนบักหลายพี่น้องโอ้เห็นแล้วนะะยู่ไกลๆเพิ่นพี่น้องเนี่ยนะ บอลชนยนำของแฟนเพื่อนน้องคิวงาวขนาดนี่อันนี้ก็คือเป็นน้องๆอ,อยู่ในบ้านเฮานี่แหลนะเนาะพากันมาตักนำ้ำตักท่านี่นำ้นำเนำ้นำนะพอดีเอ,อเ่อกำลังจะวอลคนมายัก,ย,กยักท้ายหูพเพื่อน่ะ พากันแล่นรดนะอันนี้ก็อันนี้นี่บพาอายเพราะบันไดนะเพราะเป็นกลุ่มที่ว่าเ้อามานะ้ำพ่นแต่ว่ากลุ่มน้องๆที่เป็นผู้หญิงนะพี่น้องนะพากันอาย <c oughs> เป็นรีบุ้นพี่น้อง <c oughs> เดี๋ยวเทากับชี่ท้ายเข่าๆนะพี่น้องนะถ้าว่าเขาชี่ท้ายจนน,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 ยนั่นนี่น้องเพ่นขึ้นชิบไต้ตักน้ำนี่น้ำเต็มแล้วนี่ <c oughs> เฮ้ยไปเห็นชิเก้ง นะก็เด็กน้อยบานเฮาเนาะพี่น้องน่ากับขันคางที่เป็นคนกีอายแบบนี้แหละนี่บดตักเลยพี่น้องโอ้นี่เห็นอันนี้บักขักนาพี่น้องนั่นนี่บังหน่ำเพิ่นเบิ้งไอเบิ้งเด้มาเอามาไอเบิ้งนะนี่พี่น้องบังหน่ำนี่ตัวนี้นี่แมนเป็นไม้ไผ่เนาะ บานเห้านี่เออไม่สร้างพี่น้องพิ่นเอามาอะลอกเือกลอกนั้นมันออกแล้วกคูดมันเกี่ยงงามแบบนี้แหละพี่น้องนะคูดจนมันเกกี่ยงงามงามแบบนี้แล้วกเจาะหูแล้วกชิตรงนำนะ้ำเนาะตอนนี้นี่มันบงังตรงน้ำพี่น้องนะมันบอกเ,เคยใช่บอก่แบบนี้เคย <c oughs> นะอันนี้นี่คอนข้างว่าอายนะพี่น้องนะมชม เอาอันนี้สงสิบงว่าเอาเลยนะพี่น้องนะความมันอายนี่นไพื่อเรียนน้ำเด้อะดอะ,อะ,อะขันอายเพ่อใช่ไหมเพื่ออ้ายแต่นี่ก็คือเป็นวอนตักน้ำตักท่าของอ่าหมู่บ้านเฮานี่เนาะพี่นอนะ้องเนาะอ่าก็ชิบประมาณนี้เป็นน้ำลิ้นเนาะ ตัวทิกีิเฮาลงไปลุมเห็นนหมมีอีกอตัวหนึ่งแต่ว่ามันเบลอบอเนาะก็เลยว่าเดี๋ยวพากันมาตักยูนีทพี่น้องไม่แล้วพี่น้อง <c oughs> ไม่เห็นกล่องแล้วก็จึ่งนะพี่น้องนะเนี่เพิ่นพากันอายอู้ทบตอนนี้มันอายแล้วพี่น้องเนาะเ่ราเดี๋ยวมันยานเนาะอันนี้มันอาย <c oughs> นี่นะพี่น้องนะ <c oughs> บังตัวทิกีิตัวที่ว่าเป็นอ่า อุปกรณ์ใช้น้ำของเพิ่นที่เฮ็ดจากวัสดุที่ได้จากธรรมชาติ์นั่นก็คือเป็นไม้ไผ่พี่น้องเนาะนสามารถใช้น้ำได้เนาะพี่น้องเนาะนี่บางตัวน,นี้ก็เพิน่นธีเฮ็ดด้วยบง Pie, ังไม้ไผ่เนาะเพื่อเป็นการเจาะเป็นการปัดอย่างละเอียดครับ อีกนั่งน่ักน่ีตั้งยเม่ล่นทุน้องโอเคนะพี่น้องนะกะบรรยากาศกะคือดังที่เห็นนั่นแหละเขากะีบว่าไปกวนน้องน้องคนไล่นะเพื่อู่ทั้งหลังพื่นแ่ะเพรได้เห็นกล่องยุ้ยกะโอ้พอด่นะฮุมันึกว่ามึงนี่นี่ เขามาเห็นบานให้กับน้องๆเพื่อนนะพี่น้องเนาะทำมันลังคาเลยแเลยบิ้งเนี่วมาเข้าไปใส่กับน้นองๆกับผ้ากันแลนนี่มัดจักเป็นนําร้ล้อถอดม่จักนะพี่น้องเนาะ <c oughs> ตัวที่เขาเห็นน้องๆเขาจะตักน้ำห็นก็คือมดบ้านเนาะมันออกอยู่แต่ตัวน,นั้นตัวเดียวเพราะว่าช่วงนี้นมันเป็นฤดูแลนะ้งเนาะแม่น,นำ้ำแม่ยังนี่ก็ค่อนข้างจะน้อยเพราะว่านำ้ำตัวที่เอามาเนี่ยก็คือเป็นน้ำห้วยเนาะกับอาจซิบกคอยอันนั้นปานใดเนาะ ตัวน,นี้ก็คือเป็นออีกจุดหนึ่งนาะที่ว่ามีนม้นำเลี้นอ่าแต่มันก็บอกออกนะนี่ตัวน,นี้ก็ออกเยอะนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามันออกน้อยหน่อยหน่หน,นะก็อยู่ผู้อยู่ดอยเนาะพี่น้องช่วงนี้ก็ค่อนข้างเจริญบากนะพอดียเยามาแล้วก็เห็นแม่เทาเพิ่นเตะน,น้ำไปเฮือนพี่น้อง หาโอกาสสีท้ายนี่พวกมันของไงน้อพี่น้องนะ <c oughs> โอเคนะพี่น้องนะกะตอนนี้เฮ้ากะกลับมาฮอดเทือนของเฮ้าเป็นเทียพอยนั่นนี่สังเกตเบ่งโตพี่น้องเต็มด้วยขีฝุ่นเ <c oughs> พราะว่าทางในฤดูแล้งยุคเคสบานเฮ้ากะ่อนขังจะมีฝุ่นหลายนหนึ่งนะันเพราะว่าเปลี่ยนทางอัดดินแดงกะ ชิพประมาณนั่นนะพี่น้องเนาะสำหรับบรรยากาศอยู่ในเขตหมูบ่บัดทึ่งดอยหรือว่าหมู่บ้านบนดอยเนาะก็ค่อนข้างจะลำบากน้อยหนึ่งในช่วงนี้เพราะว่าเป็นช่วงหน้าแล้งในการใส่น้ำใส่ทาเนาะเพราะว่าหมู่บ้านที่ว่าอยู่ทึ่งดอยก็คือแน่นอนแหละเนาะมันยื้สูงอยู่แล้วแล้วกะช่วงนี้เนาะเป็นช่วงฤดูแล้งน้ำที่ว่าเพิ่นดึงขึ้นมาจากน้ำห้วยเพื่อไม่เห็ดเป็นน้ำลิ้นเป็นนั่นน่ะ มันกะค่อนข้างจะบอเพียงพอนะก็เลยว่าบกคอยทีทั่วเทิงก็เลยเหตให้อ่าวิธีการดำลงชีวิตของอ่าประชาชนเ้าในเขตภูเขตดอยในช่วงนี้นี่ค่อนข้างจะลำบากหน่อยนึงนะพี่น้องนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ซิบ่มีอย่างหลายเนะไว้พบกันไหมในคลิปต่อไปส่วนว่าจะเป็นคลิปใดกับฟัติดต,ตามให้กำลังใจกันคือเก่าสำหรับคลิปนี้ขอเก่าคำว่าสบายดี